มาครับน้องๆทุกคนเห็นมีหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากว่าเปาโลมัลดินี่ร่างนี้ควรล่าไหมแล้วมีตัวแถมลียงตุลามอีกร่างเก่าเพิ่งมาโคตรโหดร่างนี้ดีไหมแล้วก็อลองโซอีกวันนี้จะพามาดูว่า3ตัวเนี้ยเก่งไหมแล้วก็ควรล่าไหมควรเอาไปเล่นตำแหน่งไหนทีมไหนถึงควรเอาไปใช้ วันนี้มีคำตอบ มาที่ตัวแรกเลย บอกก่อน skill พิเศษจะมี2ตัวคือลียงตุลามกับเปาโลมัลดินี่ skill พิเศษ Fortress มันคือ skill ที่เขาบอกว่าเกมรับในช่วงครึ่งหลังอะถ้าบอลเรานำอยู่อะ AI นักเตะพวกนี้แม่งจะเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นและดีมากขึ้นเป็นอะไรที่ เห็นเป็นรูปธรรมไม่ได้คือมึงต้องใช้ความรู้สึกสัมผัสหลับตาแล้วเล่นดูว่าไอ้เหี้ยแม่งของจริงหรือแม่งใส่มาหลอกเด็กสำหรับเปาโลมัลดินี่ในร่างนี้ มาในส่วนสูง 186 อายุ 24 กำลังแบบสดๆอ้อๆเลยนะ เลเวล 33 สไตล์ Defensive Fullback สไตล์เนี้ยคนเน้นเอาไปเล่นแบ็คแล้วก็เซนเตอร์เยอะมาก ถ้าไปเล่นเซนเตอร์เนี่ยความรู้สึกก็ feel จะประมาณสไตล์ Build Up แต่ไปเล่น Defensive Fullback ก็ดีสำหรับคนที่มีอีกฝั่งหนึ่งเป็น Attacking Fullback ดู stat โดยรวม โอ้โห พวกค่า control บอลเนี่ยกูคิดว่าพวกกองกลางหรือปีกเลยนะ skill จ่ายไอ stat จ่ายบอลดีมาก low pass long pass ไอดียังไม่ได้อัพ heading ก็สูง 80 แบบยังไม่ได้อัพ เกมรับนี่โอ้โหโคตรแน่นขึ้น100หมดแน่ถ้าอัพแบบแต่งดีๆส่วน speed ให้มาค่อนข้างเยอะแต่ speed ต้นจะน้อยลงมาหน่อยแต่ว่าถือว่าค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็ kicking power อันนี้ไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่ jumping ค่อนข้างดี 82 stamina ค่อนข้างเยอะเท้าซ้าย very high เปาโลมาดินี่ดีบอกก่อนอันดับแรกคือเขาจะเป็นคนที่ถนัดเท้าขวาแต่เล่นแบ็กซ้ายแบบตำแหน่งหลักเลยนะแล้วเห็น พวกคนที่ดูบอลสมัยก่อนหลายๆคนบอกว่าเพิ่งรู้ว่าแม่งถนัดเท้าซ้าย เอ้ยเพิ่งรู้ว่าแม่งถนัดเท้าขวาเพราะแม่งใช้เท้าซ้ายได้อย่างธรรมชาติจริงๆมาดู skill ที่ให้มา ก็จะมี weighted passing pinpoint crossing man marking interception blocker slide tackle fortress elevate clearer captaincy แล้วก็ fighting spirit skill นี้ค่อนข้างครบนะที่ขาดหลักๆเลยก็จะมี heading ถ้าที่ผมเห็นนะ heading แล้วก็ skill แย่งขึ้นช่วยแย่งโหม่งนะไอ aerial อะไรสักอย่างเนี่ยอันเนี้ยสอง skill หลักๆที่ควรจะใส่ ที่เหลือนี้ค่อนข้างขอครบนะอาจจะใส่ถ้าเกิด skill มันเหลือก็ใส่ one touch pass กับ two passing ด้วยก็ได้เผื่อเอาไว้ขึ้นเกมมัลดินี่ร่างนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่แม่งน่าจะเป็น meta ที่หลายๆทีมอ่ะใช้เป็นตัวหลักในอนาคตอีกนานไปเรื่อยๆเลยถ้าถามว่าควรล่าไหมร่างเนี้ยบอกเลยแม่งต้องมีจริงๆส่วนตัวต่อไป ลีลี่ลียงตูราม มาในส่วนสูง 182 อายุ 30 ในช่วง peak เลยนะคือนักบอลช่วงอายุ 27 ถึง 30 นี่กำลัง peak ถ้า 30 เป็นต้นไปนี่เริ่มจะแบบ ถอยลงนิดนึงโดยส่วนมากแต่หลายๆคนก็ peak ขึ้นไปอีกแล้วแต่ส่วนบุคคล ดูอย่างพี่โดเราถึง 40 ยังปังอยู่เลยอ่ะ มาสไตล์อะไรเนี่ย defensive fullback เหมือนกัน ค่า stat ที่เด่นๆโอ้โหจ่ายบอลค่อนข้างดีมาก เกมรับก็แน่น โอ้โห speed ความเร็วแม่งขึ้น 80 ตั้งแต่ยังไม่ได้อัพ jumping ก็โคตรเยอะลียงตูรามร่างเนี้ยไอ้ไม่ใช่ร่างเนี้ยลียงตูรามเนี่ยบอกเลยเป็นตัวที่ คือแม่งไม่มี skill heading มาให้ผมตั้งแต่แรกนะ ไอ้ร่างเก่าร่างฝรั่งเศส แต่แม่งเตะมุมอะมงให้ผมแม่งโคตรเยอะ2-3แมตช์ต้องมีลูกหนึ่งอะไอ้ที่มันเป็นตัวที่ตัวสูงก็ไม่ได้สูงมากนะ แต่แม่งไม่รู้ทำไมอะไรที่ทำให้มันน่าจะพอ jumping นั่นแหละ skill heading ก็ไม่มีนะ แต่แม่งหม่งได้ประจำเลย ไอ้นี่คือตัวหลักผมเลยแบ็คขวา เท้าซ้ายใช้ได้ค่อนข้าง high boost เป็น stealing บวกอะไรเนี่ยค่า tackling aggression speed ต้น แล้วก็ physical contact น่าจะ speed ออกตัวดี มี skill over นี้ร่างนี้มี heading มาให้เลย pinpoint crossing man marking interception blocker แล้วเนี่ย ไอ้ skill นี่แหละ aerial superiority เนี่ยแหละที่ผมบอกว่ามัลดินี่ขาดควรจะเอาไปใส่ แล้วก็มี slide tackle fortress aerobic clearance แล้วก็ fighting spirit skill ที่ขาดเนี่ย ผมว่าถ้าแนะนำให้เอาไปใส่นะก็คือ captaincy หนึ่งละ weighted passing สำหรับเปลี่ยนแกน 2 แล้วก็อะไรอีกอะประมาณนี้ 2 skill หลักๆ two passing ก็ได้ แล้วก็ one touch pass สำหรับถ้าใครชอบถ้า skill ใคร skill เหลือๆแต่ 2 skill เนี้ย2 skill หลังเนี้ย one touch pass กับ two passing อ่ะหายากแค่เอาไปเล่นแค่ใส่กองหน้านี้ก็ยากละ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครยังไม่มีร่างฝรั่งเศสควรจัดอย่างยิ่งอลองโซนี่ผมว่าธรรมดา มันเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวหลักในการที่เราเอามาเล่นอ่ะ เป็นไม่ใช่ตัว meta ที่หลาย ๆ ทีมใช้อ่ะ คือ top rank อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยใช้กันเพราะว่า คือการจ่ายบอลอ่ะดีจริง แล้วก็เล่นลูกนิ่งกับลูกยิงอ่ะ kicking power อะไรดีจริง ๆ แต่ว่าข้อเสียมันคือมันไม่ได้แข็งแกร่ง เกมรับไม่ได้แน่น แล้วก็ค่อนข้าง คือไม่ได้ช้าแต่ไม่ได้เร็วอ่ะ คือมันถือว่า มันก็ถือว่าค่อนข้างที่มันเกมรับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเลยเอาไปเล่น CM ก็พอได้ แต่ว่ามันก็ถ้าจังหวะเล่นเกมรุกไปแล้ว ลงมาเล่นเกมรับก็อาจจะไม่ค่อยดีมากเพราะ stamina ดูให้มาไม่ได้เยอะเลย แล้วก็ speed วิ่งค่อนข้างช้า มันเหมาะมันตามสไตล์มันเป็น orchestrator แบบเอาไว้แบบว่าคุมจังหวะในแดนกลาง แต่ว่าส่วนมากการที่เรามาเล่นPES eFootball อ่ะมันไปคุมจังหวะอย่างเดียวน่าจะยาก ถ้าเป็นตัวพวกนี้อาจจะต้องเป็นพวกบูสเกตที่ขายาวหน่อยดักบอลดีๆ ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่รักอลองโซส่วนตัวก็เอาไปไว้ประดับติดทีมอ่ะดีเลย แต่ว่าถ้าเอามาใช้งานจริงผมว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ One touch pass two passing อันนี้ skill ที่ให้มา long range shooting weighted passing pinpoint crossing ถือว่าก็ค่อนข้างดีนะ ไม่มี skill ยิง ไอ้พวก dribbling shot rising shot เอาไปเพิ่มได้แต่มี long range shooting มาให้อยู่แล้ว ประมาณนี้สำหรับ 3 ตัวใหม่ที่เข้ามา ถ้าถามว่าควรล่าไหม ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังขาดเซนเตอร์สไตล์บิวอัพหรือแบ็ก defensive สักตัวหนึ่งผมว่าควร เพราะว่าลียงตูรามกับเปาโลมาดินี่เนี่ย เล่นได้ทั้งคู่เลย คือแบ็ค ถ้าเปาโลมาดินี่ก็เล่นแบ็คขวาได้ ถ้าเอาไปเพิ่มตำแหน่ง แต่ว่าตำแหน่งหลักๆก็คืออาจจะเป็นเซนเตอร์ที่เอาไปเล่นแล้วดีนะ ที่คนนิยมไปเล่นนะกับแบ็คซ้าย ส่วนลียงตูรามก็นิยมเอาไปเล่นเซนเตอร์กับแบ็คขวา คือ 2 ตัวเนี้ยเอาไปเล่นอ่ะแม่งแน่นอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ควรเอาไปยืนเซนเตอร์คู่กันนะสองตัวเนี้ยเพราะว่ามันจะสไตล์อาจจะเป็นคล้ายๆบิวอัพทั้งคู่ ผมไม่ค่อยชอบสไตล์บิวอัพทั้งคู่นะ ควรจะมีพวก destroy สักตัว ถ้าให้แนะนำ หลาย ๆ ทีมก็ถ้าเกิดขาด สมมุติถ้าเกิดขาดแบ็กซ้ายกับเซนเตอร์บิวอัพก็อาจจะเอาเป็น ปอมาลดินี่ไปยืนแบ็กซ้ายแล้วลียงตูรามมายืนเซนเตอร์ไอ้ฝั่งบิวอัพแล้วถ้ามี destroyer อย่างสักตัวนะ อย่างพวกปูโยหรือโทนี่อดัมอย่างเงี้ย ใช่ หรือว่าถ้ามีแบ็กซ้ายเขาตาคุต้าอยู่แล้วก็อาจจะเปาโลมาลดินี่มายืนเซนเตอร์ แล้วก็ลียงตูรามไปยืนแบ็กขวา ส่วนเซนเตอร์อีกตัวก็หา destroyer อย่างคานาวาโลที่มีฟอร์เตสอะไรแบบนี้ โอ้โห แน่แน่นอนฟอร์เตสแม่ง3ตัวแผงหลังอะ ประมาณนี้สำหรับแพ็คใหม่ ให้คะแนนความน่าล่าในการล่าของแพ็คเนี้ย ผมให้ที่ 8.5 คะแนน ไปหักอย่างหนึ่งคือตรงอลองโซ ถ้าคนไม่ได้ชอบอลองโซเป็นพิเศษ ก็เป็นตัวที่ซื้อมาก็เอาไปไว้ในทีมเฉยๆแต่ 2 ตัวนี้เอามาใช้งานโคตรดีแน่นอนเปาโลมาลดินี่กับลียงตูรามใครยังไม่ได้จัดอย่าลืมไปหวดกัน แต่ผมขอพักก่อน ตอนนี้กูช็อตจ้า